แซ่บ มาเด้อ มาเด้อพี่น้องเด้อ มากินนำข้อยเด้อพี่น้อง สบายดีพี่น้อง มาเด้อ มากินตำอันนะ มากินตำมะฮุ่งนำข้อยเด้อพี่น้อง ข้อยตำมะฮุ่งเด้อ มา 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 แซ่บคัก บ่ได้กินยังไงค่อยเอา เผ็ดจังเลยพี่น้องเนาะนี่ ไปเอาให้สิใส่นี่ ก็ตำใส่มะขามเด้อพี่น้อง ก็บ่ได้ตำใส่มะนาวได้นี่ มา มากินนำข้อยเด้อพี่น้องเด้อ แซ่บคัก บ่ได้กินยังไงค่อยเอา ให้พี่น้องเบิ่งนะ ตำมะฮุ่งไว้พี่น้อง ตำมะฮุ่ง มาเด้อ มาเด้อพี่น้อง มีมะถั่วเด้อ เผ็ดจังเลยพี่น้องเนาะนี่ มักเล่นเลยเนาะ ปลาแดกใส่ ปลาแดกไม้พี่ลำพรใส่ สบายดีพี่น้อง มาเด้อ มากินตำอันนะ มากินตำมะฮุ่งนำข้อยเด้อพี่น้อง ข้อยตำมะฮุ่งเด้อ มา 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 มักเล่นเลยเนาะ ปลาแดกใส่ ปลาแดกไม้พี่ลำพรใส่ พี่น้อง ตำมะฮุ่งไปนะ แซ่บบ่ น่าแซ่บบ่ น่าแซ่บบ่ แซ่บ มาเด้อ มาเด้อพี่น้องเด้อ มากินนำข้อยเด้อพี่น้อง แซ่บ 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 ใส่หลายก็แซ่บหลายเนาะ ตำบักหุ่ง มาเด้อ มาเด้อพี่น้อง มีหมากถั่วเด้ ตำแต่หมากเผ็ดกับผงนัวข้อยก็บ่ใส่พี่น้อง ข้อยเอาอันน้ำปลาร้าใส่โลดพี่น้อง ตำบักหุ่งข้อยน่าแซ่บบ่ น่าแซ่บบ่ น่าแซ่บบ่ ใส่หลายก็แซ่บหลายเนาะ ใส่หลายก็แซ่บหลายเนาะ ตำบักหุ่ง มาเด้อ มาเด้อพี่น้อง มีหมากถั่วเด้ แซ่บแซ่บ มา มากินนำกันเด้อพี่น้องเด้อ แล้วเราพร้อมเสิร์ฟพี่น้อง มา มากินนำกันพี่น้อง น่าแซ่บบ่ น่าแซ่บบ่พี่น้อง มาเด้อ มาเด้อ กินนำข้อยเด้อ โอเค โอเค ขอบใจหลายๆ เด้อ โอเค โอเค บาย ให้พี่น้องเบิ่งนะ ตำบักหุ่งข้อยพี่น้อง ตำบักหุ่ง มาเด้อ มาเด้อพี่น้อง มีหมากถั่วเด้อ เผ็ดจังเลยพี่น้องเนาะนี่ ไปเอาให้สิใส่นั่น ก็ตำใส่มะขามเด้อพี่น้อง ก็บ่ได้ตำใส่มะนาวได้นี่ มา มากินนำข้อยเด้อพี่น้องเด้อ สบายดีพี่น้อง มาเด้อ มากินตำอันนะ มากินตำบักหุ่งนำข้อยเด้อพี่น้อง ก็ตำบักหุ่งเด้อ มา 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 มาพี่น้อง แซ่บ แซ่บคัก บ่ทันได้ปรุงหยังหลาย ค่อยเอา สบายดีพี่น้อง มาเด้อ มากินตำอันนะ มากินตำมะฮุ่งนำข้อยเด้อพี่น้อง ข้อยตำมะฮุ่งเด้อ มา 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 สบายดีพี่น้อง มาเด้อ มากินตำอันนะ มากินตำมะฮุ่งนำข้อยเด้อพี่น้อง ข้อยตำมะฮุ่งเด้อ มา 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 ไปเอาให้สิใส่หน่อย ข้อยตำใส่มะขามเด้อพี่น้อง ข้อยบ่ได้ตำใส่มะนาวเด้อนี่ มา มากินนำข้อยเด้อพี่น้องเด้อ น่าแซ่บบ่ น่าแซ่บบ่พี่น้อง มาเด้อ มาเด้อ กินนำข้อยเด้อ โอเค โอเค ขอบใจหลายๆ เด้อ โอเค โอเค บาย เผ็ดจังเลยพี่น้องเนาะนี่ เครื่องก็ปรุงแล้วนะ แซ่บแซ่บ มา มากินนำกันเด้อพี่น้องเด้อ แล้วเราพร้อมเสิร์ฟพี่น้อง มา มากินนำกันพี่น้อง แซ่บแซ่บ ตำแต่มะเขือกับ ทั้งนัวข้อยก็บ่ใส่พี่น้อง ข้อยเอาอันน้ำปลาร้าใส่รส ตำแต่มะเขือกับ ทั้งนัวข้อยก็บ่ใส่พี่น้อง ข้อยเอาอันน้ำปลาร้าใส่รส น่าแซ่บบ่ น่าแซ่บบ่พี่น้อง มาเด้อ มาเด้อ กินนำข้อยเด้อ โอเค โอเค ขอบใจหลายๆ เด้อ โอเค โอเค บาย แซ่บคัก บ่ได้ปรุงหยังหลาย ข้อยอันมักลิ้นเด้เนาะ ปลาแดกใส่ ปลาแดกไม้พิลำพรใส่ ใส่หลายก็แซ่บหลายเนาะ แซ่บ แซ่บ ตำบักหุ่ง มาเด้อ มาเด้อพี่น้อง มีหมากถั่วเด้อ ตำบักหุ่ง มาเด้อ มาเด้อพี่น้อง มีหมากถั่วเด้อ สบายดีพี่น้อง มาเด้อ มากินตำอันนะ มากินตำบักหุ่งนำข้อยเด้อพี่น้อง ข้อยตำบักหุ่งเด้อ มา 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 สบายดีพี่น้อง มาเด้อ มากินตำอันนะ มากินตำบักหุ่งนำข้อยเด้อพี่น้อง ข้อยตำบักหุ่งเด้อ มา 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 แซ่บแซ่บ มา มากินนำกันเด้อพี่น้องเด้อ แล้วเราพร้อมเสิร์ฟพี่น้อง มา มากินนำกันพี่น้อง